มาลอง warp มาเครื่องดีๆผมจะได้แบบตุ๊บๆปะ ตุ๊บๆหน่อย <laughs> มันมีคนอยู่ใกล้อะคือ ลองดิเครื่องนี้มีไหมเครื่องใกล้ๆแหละเอ้าแล้วเครื่องใกล้ๆเจอจริงโอ้โหเนียนอยู่นี่ <laughs> add-on บล็อกไม้สีม่วงของไนท์แมร์ถูก buff เมื่อเรา warp ไปที่เครื่องปั่นไฟอ่ะเราจะเห็นออร่าตุ๊บๆของเซอร์ที่อยู่ในระยะ สิบหก เมตรของเครื่องนั้นเป็นเวลา หก วิ คือผมมองว่า add-on นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งที่สุดในบรรดา add-on ทั้งหมดของพี่แกนะตอนนี้แล้ว แต่คือเมื่อก่อนนะ add-on นี้คือเลอะเทอะแทบจะที่สุดเลยนะ คือเมื่อก่อน add-on นี้เนี่ยความสามารถมันคือจะมองเห็นรอยเลือดเซอร์ชัดขึ้น แค่นั้น โอ้โหกากใช่ไหมโอเคไหนๆมันก็ buff ขึ้นมาแล้วอย่าไปรอช้า เออผมลืมบอกว่าจริงๆ add-on ม่วงอันนี้เนี่ยความสามารถมันก็เหมือนกับเป็น add-on สีเหลืองไอแหละเพียงแค่ว่าสีเหลืองอันเนี้ยจะตุ๊บๆแค่สี่วิ และแถมเราเอาอันนี้มารวมกับสีม่วงให้มันเป็นตุ๊บๆสิบวิก็ไม่ได้ด้วยนะโอ้โหแย่ชิบหายโอเคแล้วส่วน perk ที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะมีทื่อไวสับของเดินเกมโนวันตีเทียวล้มตอนท้ายเกม แล้วก็ขยับกระปุกของชักกี้ที่จะทำให้เราเดินไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเขต สิบสอง เมตรของเครื่องที่ปั่นติดเนาะโอเคก็ตามนี้ในเกมดีกว่าไป Let's go dude โอ้โห ด่านเกมเนี่ยนะ แล้วได้เมด้วยโอ้โหตาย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 ตอนนี้แพ้ไปละครึ่งหนึ่งกับตอนนี้ยังแย่ใช่ไหม อ่านี่เจอยูอิคิมุระแล้ว อืมฟาดหลังไปก่อน แล้วตีเหมือนเขาเป็นตี้สี่คนไทยล้วนนะผมแล้วยิ่งเป็นด่านเกมอย่างนี้ บอกเลยผมเย่เอาแล้วไม่วนต่อด้วยฉีกเฉย โอเคผมขอคุมเครื่องก่อนดีกว่าไม่งั้นผมแย่ โอเคพยายามคุมเครื่อง อืมถ้าได้มากที่สุดก่อนอ่า คนนี้ เหมือนเขาพยายามจะฮิวตัวเองอยู่ป่ะน่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยคนหนึ่ง อ่าเมื่อกี้เห็นเปิงหมิ่นอยู่ใกล้ๆด้วยนะแต่แบบอยู่ดีหายตัวเฉย อ่าแล้วเขาฉีกไม้นี้ โอเค อ๋อฉีกข้างหลังงี้ มาเพื่อน พับไม้ปะมีพับด้วยอ้อมปะ อ่าไม่ยอมอ้อมอย่างนี้เหยียบเลือดผมขอไม้ขอตีได้ไหม โอเคเดี๋ยวไปได้ตีค่อนข้างคุ้มอยู่ มาผมจะไม่ไล่คนเดิมนานๆนะครับผม อ่าวับไปตรงนี้ทันปะโอ้โหใกล้เกินวับผิดเครื่องด้วย โอเคไม่มีเสียงตุ๊บๆเลยทั้งนั้นนี่เครื่องนี้แต่หากจะติดแล้วดิโอ้โหจะแข็งเครื่องของปะไม่ยอมแข็งด้วย ขอฟ้าหลังเฮ้ยขอไม้ขอตีได้ปะขอไม้ขอตี โอเค <laughs> ยังคุ้มมากๆมาแล้วผมมีทืบไวไงเฮ้ยข้างในไม้อยู่พับเพื่อนพับโอ้โหไม่ยอมพับไม้โอเคอย่างนี้รอดยากแล้วผม มาขอฟาดหลังก่อนเอาแล้วไม่ยอมเหยียบ อืมไม่ยอมเหยียบเลือดด้วยผมวางกากเกินโอ้โหติดไปก่อนหนึ่งเครื่อง แต่เอาจริงๆด้านหลังเกมก็ดีนะว่าผมเอา perk อันนั้นมาเหยียบกระปุกอะ คือด่านมันแคบอยู่แล้วเครื่องมันซ้อนๆกันเนี่ยอาจจะได้เล่น perk นั้น เยอะอยู่มั้งคิดว่า โอเคนี่ไงแค่ตรงนี้ก็ได้ buff วิ่งไวแล้วอะมาเพื่อนตุ๊บๆหน่อย สักตุ๊บอ่านี่ไงตุ๊บๆอยู่ตรงนี้จริง มันสิบวิจริงป่ะเนี่ยโอ้โหแต่คนอยู่ตรงนี้เยอะมากตรงนี้โดนขังผมไล่คนนี้ดีกว่า นี่โดนขังเขาฉีกไปไหนไม่ได้ มาเพื่อนเมื่อกี้ตุ๊บๆสิบวิเลยป่ะเนี่ยหรือมันแค่หกวิแค่มันม่วงอันนี้ผมไม่รู้จริง อันนี้เพื่อนพับมาพับอะไรวะ วางเลือดมาโอ้โหออม ออมเลือดแล้วเพื่อโดนตีง่ายกว่าเดิมอีกก็ได้ อืมมาลองวับมาขึ้นนี่เอ้ารีเลือดไข่ไว้เนี่ย ขอ ตุ๊บๆหน่อยป่ะอ่าตุ๊บๆนี่จริงอ๋อ รู้สึกมันได้แค่ไอ้มะม่วงผมไอ้มะม่วงวับวางได้แค่ โอ้โหงานไกลลืมไปว่ามีกิจกรรมนี้ มันได้แค่หกวิจากไอ้ม่วงสีเหลืองคือไม่นับฉะนั้นถ้าเกิดผมใส่ที่มาก็ คือไม่คุ้มประมาณนั้น วางเลือดตรงนี้ แต่เพื่อนเหยียบหน่อย โอ้โหมันจะออมเลือด เพื่ออะไรเอ้ยตรงนี้มีเขตอันนั้นนี่ เขตวิ่งไว ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ผมเก็บปลาตีได้เนี่ยมานี่เพื่อนไม่ทันหรอก โอ้โหแล้วทำไมเขาติดหนืดนานอย่างนั้นวะเนี่ย อืมแขวนมาก่อนแล้วก็มาวางเลือดอืมเดี๋ยวผมกดคิวมันหันกล้องเฉยตั้งปุ่มไว้เยอะมาลองวาร์ปมาเครื่องดีๆผมจะได้แบบตุ๊บๆไป ตุ๊บๆหน่อย <laughs> มันมีคนอยู่ใกล้อะคือ คือมัน มันมองออร่าเจอง่ายมากจริง <laughs> อ่ะมันจะมีรอยดิ่งมาช่วยเพื่อน อ่าแล้วตรงนี้เป็นโซนที่แบบเดินไปขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไง มันจะแบบมันๆหน่อยๆเอาแล้วผมตามใครไว้เนี่ยโอ้โหนึกว่าตามคนไม่เจ็บโอเคอะไรพวกนี้ก็ได้ มา ยังเดินไปขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ โอ้โห คือมันทั้งโชคดีและโชคร้ายที่เราเจอด่านเนี่ย โชคร้ายตรงที่ไม้มันเยอะมากอะมันตัวที่แพ้ทางมาก แต่โชคดีตรงที่อืมเราได้บัฟได้แบบรัวๆเลย เอ๊ะวนปะเนี่ยโอ้โห โอเคเพื่อน วางตรงนี้อันนึงถ้านายวนไปนายเจ็บแน่ หลอกเรียบร้อย โอ้โหไหลเฉยเอาติดหนืดอย่างนี้ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้ว <laughs> คือขนาดไล่ฉีกยังหนีเราไม่พ้นอ่ะยังโคตรสุดอ่ะ อืมไป อ่าไปกลางแบบเหมือนเดิมน่าจะมีโอกาสได้เห็นคนตุ๊บๆมากกว่า ตุ๊บๆเลยเพื่อน เออตักตุ๊บแต่ดีเสียงเจ็บอยู่ตรงนี้ดี โอ้โหบล็อกเพื่อนก่อนปะบล็อกก่อน ตึงตึงบล็อกเพื่อนยังไงให้ล้มไม่ได้ถามจริง <laughs> โอ้โหคนนี้มันพยายามจะมาดึงเพื่อน ไอ้นะ ลบไม้ล้มไม้เซฟเพื่อน ถ้าคนผมทำเป็นจะไปอุ้มล่ะ เขาจะมามาช่วยปะ อ่ะแด่แด่แด่มาจริง <laughs> เมื่อกี้ผมเงียบปากใช่ไหมผมพยายามเม้มปากอยู่ ตรงนี้ง้างไกลนะตรงเนี้ย มีกระโดดกลับปะอ่ามีกระโดดกลับด้วยโอเคมีชื่อไวเอาทืบดีกว่าไม่ต้องไป ฝืนอะไรมาก ผมว่าคนนั้นนะผมไม่น่าจะเอ้ยงานไกล อืมไม่น่าจะไปอุ้มได้ว่าน่าจะมีคนรอ standby รอพับไม้ช่วยแล้วแต่คนนี้ตายนี่ใช่ปะเพราะว่าแขวนไปสองรอบแล้ว อ่านี่ไงอย่างโคตรสุดจัดโอเคลอง warp มาเครื่องนี้เผื่อมีออร่าตุ๊บๆแถวนี้ ตุ๊บๆมาโอ้โหสักตุ๊บทีนี้ลองมาเครื่องดีๆจะเจอปะสักตุ๊บหนึ่ง อ่านี่ไงตุ๊บๆบนหัวจริง <laughs> จะว่ามันมันดีมันก็ดีนะคือถ้าเกิดเราเจอเซอร์ที่แบบ เนี่ยสายเนียนตรงเครื่องตรงขอบเครื่องอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็ปัดอยู่เอ้าหายลงล่างเหรอโอ้โห balance เฉยเออเดี๋ยวผมผม ping เฉยอยู่ดีก็โดนดึงขาโอ้โหแล้วฉี่มาห้องน้ำโอเค วางนี่อันนึง น่าจะเราพับไม้แล้วป่ะคนเนี้ย นี่ไงเราพับไม้จริง เอาแล้วเหยียบเลือดอย่างนี้ มา buff เดี๋ยวไปขึ้นห้าเซนยังมีอยู่นะเพื่อนพับมาหน่อยเออพับหน่อย ด่านเกมใครเขาแบบใครก็ save ไม้กันใช่ไหมเพื่อนข้างหน้านี่ก็มีไม้อยู่เออ save ทำไมเปไปเลย ไอ้เพื่อนสักแผ่นได้ปะตรงนี้ไม่เราไม่ต้อง ไม่ต้องพังอะไรนะเราแค่เดินอ้อมไปเลย น่าจะทันอยู่กับผมถ้าเกิดเขาไม่อ้าวว่ะสตีลเทคกว่าคนนี้แขวนมา โอ้โหเอ้า คนนี้ก็ตาย ตายแบบเฉยโอเคลองวางมาเครื่องนี้ เผื่อแบบเผื่อเจอตุ๊บตุ๊บ สักตุ๊บปะเอ้ยโอ้โหแล้วเจอจริง <laughs> โอ้โหหาคนแบบอย่างง่ายมากอะอ่าเอ้ยโอ้ข้างหน้านี่ก็อีกคนนึงโอ้โห คือมันได้เรื่อยๆเลยหรือว่าไงที่ผมไม่รู้เหมือนกัน คือมันมันนับที่เราออกจากเครื่องมาทันทีหรือมันมันนับตลอดเวลาจนกว่าจะครบหกวิอย่างเงี้ยคือต้องต้องมาศึกษาดีก่อนอันนี้ คือเพิ่งรู้ตัวว่ามันมันบัฟ ก็ตอนนี้ตาแรกกันแหละอ่ะง้างตีไปเลย เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ระเบิดไหนวะนะหาไม่เจอลองดิเครื่องนี้มีไหมเครื่องใกล้ๆนี่แหละเอ้าแล้วเครื่องใกล้ๆเจอจริงโอ้โหเนียนอยู่นี่ <laughs> ผมก็จะไปโดนด่าโปรโอ้โหแต้ม สองแสนสามโอ้โหอย่างเยอะใช่ไหมโอ้โหแล้วพิมพ์ G สามตัวได้ triple G ยังไงเลย
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับ คิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือนสามารถติดต่อด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ หรือสามารถเข้าร่วมดิสของเราได้เลย ทุกคนเชื่อว่าอันนี้เป็นตาที่ไม่สี่ก็ห้าละที่ผมกดเล่น ตัวนี้เพราะผมเจอโปร แล้วโปรคือแบบเยอะชิบหาย อันนี้ sprint หรือโปรเนี่ยกูเริ่มร้อนแล้วชิบหายอ๋อ sprint นะผม <laughs> คือโปรมันเยอะจริงเอ้าเดินติดพับไหมโอเค คือโปรมันเยอะจริงผมเดี๋ยวก็วิ่งลอยฟ้าเดี๋ยวก็แบบเอาไม่ยอมเปย์ไหมโอ้โหอย่างสุดยอดมากมั่นใจใน เอ้ยมั่นใจในการรอบวบวนตัวเองอือขอไม่ขอติ อืมเพื่อนเลยก่อนเพื่อนเสียไม้แล้วก็โดนตีอย่างเงี้ยโอเคผมจะ warp ไปบ้านใหญ่ครับผมเพราะว่าบ้านใหญ่น่าจะมีคนเนียนอยู่เยอะเลยตุ๊บๆเลยเพื่อนโอ้โหสักตุ๊บมันเนียนอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อนี่อยู่เครื่องนี้ โอเคโอ้โหแล้วปั่นได้อย่างเยอะด้วยอ๋อเขาปั่นแยกโซนกัน ไอ้เพื่อนพับไม้ปะอ่ามีพับด้วยโอเคได้ เล็บผมยาวมาก มาไม้นี้โอ้โหเป็นไม้แม่เทพนึกว่าไม้ธรรมดามีหน้าต่างข้างนี่อันนึง ลุงยี่พับก่อนลุงยี่พังก่อนโอเคช่างมันนะ เรามาล้มมันนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวคนอื่นค่อย อืมมากันดีๆเจอเชอริวกำลังจะเนียนมาช่วยเพื่อน โอ้โหสปินสปินเยอะจังเว้ยฮะ อะไรจะขนาดนั้นเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเชอริวมันโอเคผมจะให้เขาเสียไม้ได้ก่อนนะถ้าเกิดเขาไม่อยากเจ็บอ้าวว่ะ ที่นี่คือ ไม่ค่อย save ไม้เท่าไหร่อ่ะ เอ่อผมอยากอุ้มมากเลยแต่อุ้มไม่ได้อะเชอริวมันรอช่วยอยู่อะ หันปะ อุ้มเลย เฮ้ยได้เสียง โอ้โหเชอริวเหรอรู้สึกว่าเชอริวเขาอยู่ไกลมากอะนะโอ้โหไม่ได้เฉยอืมออกนู่นละ เอ้า ว้าวบ้านใหญ่แล้วเจอคนนี้เฉยเอาแล้วเจอเชอริวปั่นที่เดิม เอามาใจจริงเลยผมอยากไล่เชอริวหนักมากโอเคไม้ข้างๆผมไม่ได้พังด้วยโอเคช่างมัน มานี่เชอริวเอ้าแล้วเขานั่งย่อตรงเครื่องเพื่ออะไรเนี่ยเล่นจิกกับบอทเลย อืมฟาดหลังไปก่อน อย่างมิ้มปากจะจัด เอจะเข้าบ้านเล็กหรือเพื่อนเราขอไม้ได้ไหมบ้านเล็กกันเนี่ยอ่าเราเคยปั๊บไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดดหน้าต่างปะ อ่าไม่ยอมโดดด้วย เฉ มูนวอล์กมา ไอ้โหคนที่มองหลัง มองหลังแบบโคตรเซียนขอไม้ขอหน้าต่างได้ไหม อืมเสียเชิงดีเราอะ เฮ้ยได้ยินเสียงคนวิ่งอีกแล้วโอ้โหตีดิ เฮ้ยโดล่าอย่างงี้ได้ฟาดฟรีเนี่ย ได้ฟาดฟรีแล้วดิเฮียไอ้เหี้ยวะโอ้โหตะขอขาวไกลเฉยนะไม่งั้นล่าไปถึงแล้วโอ้โหถึงคนสองเครื่อง แบบอย่างไวเลยอะโอเคขอลองมาเครื่องเดียวดีเผื่อมีคนตุ๊บๆอยู่แถวนี้ มีไปเนี่ยเอ้าแล้วมีจริงเป็นคนนี้ด้วย มาเห็นแล้วเป็นไนท์แมร์ไงตัวละครนี่มันแบบจุกมันไง อืม ไม่แปลกที่เขาจะแบบ พยายามบูลลี่เราหนักขนาดนี้ อ่าขอกลับไปคุมก่อนเพราะว่าเซอร์เหมือนจะพยายามมาช่วยเพื่อนอ่าไปต่อละนี่ไล่วันนี้ดีกว่า แต่เพื่อน เอ้าได้ยินเสียงเท้าอ๋ออยู่นี่ เอ้าแล้วเขาแล้วเขางงอะไรของเขาเนี่ย มาดีเพื่อนโอ้โหโดดเรียกด้วยเหรอ อย่างแบบอย่างสุดยอดมากอะ เอ้า เดี๋ยวทำไมเขาเหยียบเลือดปิงกันวะเนี่ยดีเลยชิบหาย วาร์ปขึ้นบ้านใหญ่ก่อนแล้วกันโอ้โหคนนั้นฉี่ไปไกลละไม่ต้องละมั้งตุ๊บตุ๊บมาดิขอตักตุ๊บได้ปะอ้าวแล้วเจอจริงนี่มีคนอยู่ที่อ่าแล้วเป็น ลุงเอสโอ้โห บนนี่ต่อเฉยหลอกมานี่ เพื่ออะไรก็ไม่รู้อ้าวผมเป็นคนเซียน มันเป็นได้เมงไงคนมันจะแบบตื่นเต้นกันไปธรรมดาที่จะนานๆจะเจอแบบตัวเดินจ๋าๆทีหนึ่งใช่ป่ะเพื่อน วันๆมันจะมีแต่เกมแบบเนิร์ดลินไบมานั้นเซิร์ฟก็เลยแบบตื่นเต้นกันมากเอ้าเราตรงนี้เป็นโซนที่เครื่องติดด้วยนี่เราเดินไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน อ่าเขาจะฉีกไปไหนวะเนี่ยโอ้โหแล้วฉีกมานี้ ข้างหลังมีไม้ปะมีหน้าต่างโง่ๆนึงแต่ไม้ผมไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวอ๋อที่แมทเทพโอ้โหแมท แมทเทพหน้าตาประหลาดๆตามสไตล์ หนังเอเลี่ยนอ่าแล้วเขาฉีกมานี่ แมทที่ไม้ไปเนี่ยจำไม่ได้อ่ามีอยู่นี่แมททึบจำได้อยู่โอ้โหเปรัวๆไม้ข้างล่างบ้านใหญ่เราขอได้ไหมเนี่ยไม้ข้างหน้าเนี่ย ทันปะผมทันปะผมทันอยู่ เฮ้ยได้ยินเสียง คนวิ่ง นี่ นี่ว่าแล้ว อยู่ดีก็ได้ยินเสียงโอ้โหไม่ได้คนจะช่วย save ไม้เต็มหมดเลยอะ ตีนี่อย่างสุดโอ้โหกดตายยากอีก คนเซียนเยอะชิบหายโอเคผมไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นละโอ้โหโบนี่กำลังจะ warp บ้านใหญ่เช็คคนเนียน ผมน่าจะดึงอุ้มไม่ได้อะ ดูเซอร์ตี้นี้เดี๋ยวฮะอย่างสุดยอดมากอะโอ้โหไม่ได้พังไม้แมทเทพเนี่ยไม้โหด อ้าวแล้วเขาฉีกมาอย่างนี้ ข้างหลังไม่ไม้เลยเพื่อนเขาฉีกมาไกลมากอะ โอ้โหโดดหน้าต่างเฉย มุมมันอับสายตาไง แล้วคือผมเจอโปรเยอะจนหลอนในช่วงเนี้ย โอ้โหทำไมตี้นี้เขาอยู่กันไวจริงอะแป๊บเดียวคือหายเจ็บกันแบบ หายเจ็บกันหมดเลยอะโอเคบ้านใหญ่มีคนเนียนปะวับเช็คดูก่อนตุ๊บๆมาเดี๋ยวผมกดบ้านใหญ่ไม่ได้มา <laughs> ไม่ได้มาเครื่องนี้ไม่เคยเกมกากอ่าไล่คนนี้ดีกว่า คนนี้ไปขายมุมด้วยฮะ น่าจะได้แบบแต้มเพิ่มอีกจึงหนึ่งในกรณีที่เราเก็บใครไม่ได้เลย โอเค อืม จริงๆเราควรไล่เชอริวนะเพราะว่าเชอริวจะตายแล้วและอีกอย่างนึงคือมันเหลือสองเครื่องแล้วฮะ คือไม่งั้นท้ายเกมเราจะแบบเก็บใครไม่ได้เลยเอานี่ใครเนี่ยตุ๊บๆตัวเนี้ยอ๋อเป็นเอส โอ้โห ไม่อยากได้เอสอ่ะเอสยังแบบไม่เฉียดคำว่าใกล้ตายเลยอะ แต่คนนี้เป็นไม้ผมผมจะให้ไม่ใหญ่เสียไม้ late game จะได้เล่นยากขึ้น ไอ้เพื่อนขอไม้โอเคแค่นั้น โอ้โห ตามเสียงมาโอ้โหแล้วตามถูกด้วยโอ้โหไม้เดียวผมก็ยังไม่ได้พังอีกเนี่ย โอเคผมไม่ไล่นะผมไปเครื่องอื่นดีกว่าคือเซอร์มันมันฉีกมาโซนไม่มีเครื่องอะอย่าไปสน โอ้โหแล้วเครื่องนี้คืออืมจะติดแล้ว warp มาผิดเครื่องนิดเดียวจะติดแบบอย่างไวๆโอเคบ้านใหญ่เช็คคนเหมือนเดิมครับผมเซอร์น่าจะอยู่โซนนี้กันหมดคิดว่านะฮะตุ๊บๆมาโอ้โหไม่มีสักตุ๊บอีกแล้วไม่มีใครอยู่นี่แหละ เอ้าเดี๋ยวผมมาเจอเบคคนนี้เพื่อนขอไม้หน่อย เอ้าอะไรของเขาโอ้โหเขาเรียกผมหลอก ผมอุตส่าห์เดิน ดับเบิลยู ค้างโง่ๆมาหาเพราะไม้ผิดฝั่ง เอาโดดมานี่ โดดอย่างนี้บาลาปะเนี่ยเอาเจอเชลิวอ่าดีๆคนที่ตายแล้ว ไม้ข้างล่างขอหน่อยเพื่อน โอเคโอ้โหไม่ยอมพับเฉยแล้วเขาเดินติดด้วยนะเมื่อกี้ โอเคเขากำลังลากเข้าบ้านเล็กน่าจะให้เขาเสียไม้บ้านเล็กได้อยู่ เพื่อนตัวเองจะตายนะพับเดี๋ยวเพื่อนเออนั่นแหละบ้านเล็ก เสียตอนประมาณตรงนี้ก็โอเคเฮ้ยตรงนี้ง้างไกลดิใช่ปะอาจจะได้เล่น คิดว่าโอ้โหแล้วเขาฉีกไปไม้เดิม ไม่น่าทันนะผม ถ้าเกิดเขาไม่ตายยากนะผมไม่น่าทัน ตายยาก โอเคไม่มี โอ้โหปั่นอยู่นู่น ชิปไก่ละตอนนี้ โอเคเราเช็คไม่ใหญ่เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าจุดนี้เซอร์อยู่กันเยอะ ปะเจอไหมสักตุ๊บโอ้โหไม่มีวับ ไม่เจอสักครั้งผมก็ยังจะฝืนวับที่เดิมนานๆเนาะ อ่าแล้วผมเจอเอส อืมเจอเอสไงเอ้าคนนี้สปินจำได้อยู่เนี่ยคนเนี้ยเดินอย่างเงี้ยมาดิ อ่าใจจริงผมอยากไล่เมกอีกคนหนึ่งนะอ่าแต่คนนี้เข้าเขต เครื่องติดเราจะเดินไปขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หมานี่เพื่อน ตัวเรามันพุ่งเป็น ที่ที่รอบๆใช่ไหม อ่าตรงนี้มีไม้อยู่เพื่อนเสียไม้หน่อย เออตีดีเขาไม่ค่อย save ไม้กัน อ่าผมจะทิ้งนะผมผมจะ warp กลับมาเครื่องนี้เพื่อดูว่ามีเซอร์เนียนอยู่ใกล้ไหม ตุ๊บตุ๊บมาอ่าตุ๊บตุ๊บอยู่นี่จริง อันนี้มัน คนที่เป็นเอสป่ะเนี่ยโอ้โหเป็นเอสมาแล้วตุ๊บตุ๊บนานเราไม่ต้อง อะไรมากแค่เสียเวลาเอ้ยเดินติดยึกยัก เรียบร้อย คนที่ผมเคยแขวนยังเอ่ย อ่าตะขอขาวอย่างนี้เอ้าเราเจอคนนี้ เป็นคนที่ไม่เจ็บด้วยแล้วคนเจ็บอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้อะ คือตอนเนี้ยเราโอ้โหหลุดฮุกคือตอนเนี้ยเรา warp คุมเครื่องได้แค่สามเครื่องเนี่ยเราน่าจะหาโอกาสใช้ ตุ๊บๆยากหน่อยเอาหาย เอ้ยเจอเอสโอ้โหคนที่มันพยายาม ลากให้เพื่อนด้วยเป็นคนสุดจัดอีกแล้ว อ้าวแต่ยาก ไม่มีก็ขึ้นเสาเฟสสองไปก่อน มา warp หาคนไปก่อนตุ๊บๆเดี๋ยวเพื่อนขอสักตุ๊บหนึ่ง อ่านี่ไงตุ๊บๆคือมันไม่จำมันทำให้เราไม่เสียเวลาในการกวาดตามองรอยเท้าหรืออ่านเกมแบบคร่าวๆเลยคือแค่ตุ๊บๆแล้วก็หันหน้ามาตามเสียงแค่นั้นโอ้โหตอนนี้เรามีงานไกลได้ผมตอนนี้แต่ ไม่ต้องงานไกลก็ได้มั้งเครื่องบ้าน จะติดแล้ว ฝืนปะไอ้โดดข้างล่างไปแล้ว โอเค เราไม่ต้องวางก็ได้มั้งเขามีสองทางเลือกคือดิ่งไป trade กับเอสกับดึงเพื่อนที่ล้มอยู่ แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าทันทั้งคู่แหละอ่ะเพื่อนทันปะไม่ ไม่ทัน ในบุลลี่เราอ่ะ โอ้โหตานี้เกือบแพ้ให้ตายตี้ที่เขาเล่นกันดีมากนะ คือตี้ในการปั่นไฟการช่วยกัน save กันก็คือดีมากอะโอเค ถ้าเกิดชอบวันนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。